อุ้ยงู ตัวใหญ่นะตัวใหญ่อยู่นะ นี่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้สืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับที่ผมพามาชมกว่างที่บ้านนะฮะที่เราเก็บจากสวนเราไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะตอนนี้เขาได้เข้าดักแด้อยู่ในโอเอซิสแล้วเราได้เพาะเลี้ยงอนุบาลเขาแล้ว แต่ที่สวนยังคงเหลือหนอนด้วงกว่างอยู่นะครับวันนี้ผมก็เลยสงสัยว่าการเจริญเติบโตของเขาไปถึงไหนแล้วในสวนของเราในพื้นที่ธรรมชาติแบบนี้นะครับ สังเกตนี่จะเป็นพื้นที่เปิดทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นระบบนิเวศที่เขาอยู่กันจริงๆนะฮะ เราก็บังเอิญมาขุดดูเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าที่นี่จะโตเร็วกว่าที่บ้านไหมผลคืออย่างนี้ครับวันนี้ เราคุ้ยหน้าดินไม่ลึกนะฮะเราเจอกว่างกินะครับ เป็นสัญญาณว่ากว่างที่สวนเริ่มที่จะออกแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแรงผมคาดเดาว่าเขาอาจจะฟักตัวอยู่ตามผิวดินข้างหน้าอยู่อีกประมาณ7วันนะครับเขาถึงจะแข็งแรงแล้วก็บินไปผสมพันธุ์ได้นะครับ
Okay.
ก็วันนี้เราก็เริ่มคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะสังเกต ดินที่เขาอยู่เนี่ยจะมีมูลเขาอยู่นะครับ เป็นสัญญาณของเขานะฮะนี่ แล้วก็จะมีพวกปลวกนะฮะที่อยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะครับสังเกตมันจะยังจะมีขี้เขาอยู่นะครับตอนที่เขาเป็นหนอนนะครับ มันก็คือสรุปได้ว่ารัศมีแถวนี้ก็ยังมี อาจจะมีกว่างที่กำลังเข้าดักแด้อยู่นะครับแต่ว่าเขาจะอยู่ลึกกว่าตอนที่เขาเป็นหนอนนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาหาขุดดูว่าเราจะเจอไหมนะครับวันนี้เราจะเจอหนอนที่เข้าดักแด้หรือว่าตัวเต็มวัยแบบนี้ไหมเดี๋ยวลองไปชมดูกันนะครับ
Okay.
เอา ฮะ งูใหญ่กะ อุ้ยงู ตัวใหญ่นะตัวใหญ่อยู่นะ งูตัวน้อยเลย ออกไปออกไปพ้นออกไปพ้นหัว ไปเลย โอ้
ถ่าย
นี่นะครับ งูอย่างช่างโนะ ตัวอย่างนี้
ปลาไหลอะ
ไม่ใจปลาไหลแน่นอน
เดี๋ยว งูดิน เดี๋ยวเขาเกตมันออกเลยเดี๋ยวเขาเกตมันออก
ผมเอานี่ไปเลยบัดนี้
ถ้าบักกัวเอาเลย
บักกัว
ไปปล่อยหัว
ไปปล่อยกันนะครับบักกัวบักกัวถ้ามันบ่สู้นะ
เนี่ยอย่างงูดิน
โทษเด้อ
เนี่ยช่วยมัน พอแล้ววันนี้ หลังจากที่ขุดมาเป็นชั่วโมงนะก็คือคาดว่ากว่างน่าจะมุดไปเข้าดักแด้ที่ลึกกว่านี้นะครับ วันนี้เราไม่กล้าขุดต่อเพราะว่า
Okay.
พวกนี้มันจะไปโดนตัวอ่อนเขานะครับช่วงที่เขาเข้าดักแด้อยู่ เราเป็นว่าเราเปิดหน้าดินแล้วก็เราจะคุมตาข่ายไว้เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าตรงนี้เขาจะขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับผมจะพากลับมาชมอีกครั้งหนึ่งว่า กว่างเมื่อพร้อมออกจากดินแล้วเขาจะมุดมาจนตาข่ายของเราหรือไม่เดี๋ยวไปชมกันตอนหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปิดที่
ก็หลังจากเปิดหน้าดินนะครับตอนนี้เราก็เอาตาข่ายนะครับมาคลุมไว้ในจุดที่เราสันนิษฐานว่าจะมีดักแด้ด้วงกว่างอยู่นะครับเพื่อป้องกันที่พวกไก่พวกนกนะครับที่จะมาขุดคุ้ยบริเวณที่ น้องกวางเขาเข้าดักแด้อยู่นะครับ
Okay.
เพราะว่าสวนเราเนี่ยจะมีไก่ชนจำนวนมากนะครับถ้าเราเปิดหน้าดินไว้อย่างเงี้ยนะครับ อีกวันหนึ่งเขาก็จะมาคุ้ยกินพวก ด้วงกว่างนะครับ